สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Hungry Dragon นะครับผมก็คือผมเนี่ยบังเอิญไปเจอมานะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยผมจะเข้าไปดูว่า Hungry Shark World นะครับผมมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมก็บังเอิญเจอเจ้า Hungry Dragon นะครับผมก็เลยโหลดมาเล่นดูสนุกมากนะครับผมก็คือผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับนี่อันนี้มังกรตัวแรกนี่ผมเล่นถึงมังกรตัวที่2แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับเราจะไม่ได้มาเล่นมังกรตัวที่2นะครับผมเพิ่งปลดล็อกมังกรตัวที่3มานะครับผมเจ้าสปาร์คนั่นเองนะครับผมจะเรียกมันว่ามังกรได้ไหมอ่ะมันอยู่เหมือนงูหรือพญานาคมากกว่านะครับ ความสามารถมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็สามารถกินเหยื่อได้เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำลายกำแพงได้ด้วยนะครับด้วยการ boost ชนเอานะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมมังกรไซส์ S ทุกตัวจะสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้2ตัวนะครับผมและเมื่อมี Fire Rush จะได้คะแนนคูณ3นะครับผม Fire Rush ก็คือ Gold Rush ในเกม Hungry Shark นั่นแหละครับแค่ว่าเปลี่ยนมาเป็นมังกรพ่นไฟแทนนะครับ เดี๋ยวใส่สัตว์เลี้ยงก่อนนะครับอันนี้ใส่เจ้าไก่ แล้วก็ใส่อันนี้เลยนะครับผมเจ้าตัวนี้เพิ่มอาหารนะครับผมโอเคส่วนตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เวลา Fire Rush นะครับผม อันนี้ผม ไม่ค่อยชอบนะครับผม นี่ผมชอบอันนี้มากกว่านะครับผมมันดูเป็นลำแสงเท่ดีนะครับเอาเลยซื้อเลยนี่ได้แล้วนะครับผม มาเดี๋ยวไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผม นี่เห็นไหมครับมันอยู่เหมือนงูมากกว่าจะเป็นมังกรนะครับผมมันตัวยาวๆอ่ะมันตัวยาวๆแล้วก็ไม่มีปีกนะครับผมมันเหมือนงูที่สามารถลอยได้บินได้นะครับผมอย่างนั้นเลยอ่ะอันนี้ผมซื้อ skin มาเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นตัวอื่นนะอันนี้ไปซื้อ skin มาเฉยๆนะครับเห็น skin มันสวยเมื่อกี้ เขาเอามาเสนอนะครับผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดู skin สวยดีนะครับ อุ๊ยมีประตูอะไรด้วยทำลาย ลีกจะมากินอาหารอุ๊ยตัวนี้กินไม่ได้นะครับผม เฮ้ยกลุ่มค้างคาวกลุ่มค้างคาวกินให้หมด แมงมุม อุ้ยระเบิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่กินเข้าไปอุ้ยระเบิด โอ้โหผมชนระเบิดไปอันนึงครับ นี่จะทำอะไรคิดว่าจะมากัดเราเหรออุ้ยพลิกครับ ไฟรัชแล้วโอ้โห เผาให้เกลี้ยงเผาให้เกลี้ยง โอ้โหลำแสงสวยมากนะครับผม เอาหมดแล้ว กินก่อนงั้นกินก่อนได้ไฟรัชอีกเดี๋ยว ต้องกินก่อนเอ้ยแมงมุมโอ้โหแมงมุมเพียบเลยครับตรงนี้โอ้โหแหล่งอาหารแท้ๆเอ้ยคนแม่มด แม่มดจะขี่ไม้กวาดไปไหน นี่กินอินทรีสีทองครับอินทรีหรือเหยี่ยวผมไม่แน่ใจนะครับ นี่เอ้ยแม่มดสีทอง แมงมุมกินเข้าไป แม่มด ยิงเราเหรอยิงเราเหรอ กินโอ้โห level up แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันบ้างนะครับผมทำลาย เฮ้ยไปไหนเอ้ยกินไม่โดนใครยิงระเบิดเมื่อกี้แกใช่ไหมกินเลยกินเลยมายิงระเบิดใส่เราทำไม โอ้โหไอ้พวกกอบลินนี่มันกวนมากนะครับผมมันมีการยิงระเบิดใส่ด้วยกินนกไหนขึ้นไปดูข้างบนนะครับผม นี่มันมีอวกาศอะไรนี้ด้วยนะครับผม นี่ขึ้นไม่ได้สูงขึ้นอีกนะครับ โอ้ตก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  boost ขึ้นไป โอ้โหสูงมาก เดี๋ยวขอกินนี่กินกอบลินอวกาศนี่กินเข้าไป จะตกแล้วนะครับผมเดี๋ยว boost กลับขึ้นไปก่อน กินไม่โดนนะครับต้องใช้อันนี้โต้ขึ้นไปกิน โอ้โหขึ้นบนอวกาศเลยนะครับผม โอ้โหสูงมากกินเลย อยู่บนอวกาศก็ไม่รอดนะครับผม นี่ไม่ใช่พญานาคลอยได้ธรรมดานะครับผม มันคือพญานาคอวกาศ ขึ้นได้ถึงอวกาศเลยนะครับผมอุ๊ยกอบลินกอบลินจะหนีไปไหนกินให้หมดเอ้ยนี่ไงเอ้ยกอบลินสีทองครับ นี่โอ้โหโอ้โหเหรียญครับ เหรียญโอ้ไฟรัชต่อครับ เผาให้หมดเผาให้หมดเผาทุกอย่างเผาทุกอย่างให้หมด อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มังกรตัวใหญ่มาก เราจะไปมั่วเขาไหมเอ้ยมันตามมานะครับผม มันเป็นมังกรตัวใหญ่กว่านะครับเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ตัวใหญ่กว่าเยอะด้วยนะครับ level up แล้วนะครับ มังกรสีทองสีทองอุ้ยระเบิดไม่ได้ไม่ได้เกือบชนแล้วนะครับเมื่อกี้โอ้ยไม่ได้ตัวใหญ่กว่าเขาตัวใหญ่กว่าโอ้โหเลือดลดไปครึ่งหลอดเลยเอ้ยหนีก่อน ไม่ได้นะครับผมตรงนี้น่าจะถิ่นเขานะครับ อันนี้ผมยังเป็นมังกรไซส์ S อยู่นะเขาเป็นมังกรที่ไซส์ใหญ่กว่านะครับ ไปขึ้นอวกาศต่อว่ายังไงแถวนี้มีอะไร นี่เอ้ยผมกินไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวกินนกชาร์จพลังก่อนนะครับ โอ้โหโดนมังกรไซส์อื่นกัดอ่ะ ตายเลยนะครับ ตายเลย เมื่อกี้อ่ะถ้าไอตัวนั้นมันไม่มากัดซะก่อนนะครับผมอาจจะรอดอยู่นะครับ เกมนี้อาจจะทำสกอร์ยากกว่า Hungry Shark หน่อยนะครับผมคิดว่านะในความคิดผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อุ้ยอุ้ยยักษ์โอ้โห ตัวอะไรอ่ะยักษ์โอ้โหตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผมยักษ์สีฟ้า ไฟรัชครับเผาไว้หมด เผาโอ้โหพอตอนจะเผาไม่มีใครเลยนี่ เกลี้ยงครับเกลี้ยงโอ้ยโดนระเบิด โอ้ไฟรัชครับไฟรัช เผาให้หมดเผาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผมอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือพวกอัศวินเหรอไม่มีจริงโอ้โห Mega Fire Rush ครับ แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิมนี่เผาให้หมดเผาให้หมดโอ้สกอร์200,000แล้วนะครับผม ทำลายประตูเข้า โอ้โหบอกแล้วอย่าให้เหลืออุ้ยตรงนี้เข้าไม่ได้ครับ น่าจะต้องอ้อมนะครับ อุ้ยโดนระเบิด อู้เกือบตายนะครับ โดนแมงมุมกัดนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมสกอร์ 200,000 ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ผมว่าจะเล่นเจ้าสปาร์คให้เลเวลเต็มเลยนะครับผมจะได้ปลดล็อกเจ้าโทนี่ดากอนนะครับผมในคลิปหน้านะครับ มาไฟรัชมาได้แล้วอุ๊ยโดนระเบิดโอ้โหตรงนี้ระเบิดเยอะมากอะ ไฟรัชมาได้แล้วไฟรัชมาได้แล้วกินเยอะแล้วนะกินเยอะแล้วนะไฟรัชครับผม เผาให้หมดเผาให้หมดพวกตัวใหญ่อะไรเผาให้หมด อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือเชียว นี่ฝูงค้างคาวกินให้หมด โอ้โหม้าครับโอ้โหกินทีเดียวตัวแตกเลย โอ้โหเราโดนพวกค้างคาวกัดอะ ยังไงโอ้โหกล้ามากนะครับมากัดเรา นี่พวกฝูงค้างคาวสีทองซะด้วยเอ้ยลงน้ำครับลงน้ำได้ เราเป็นงูนะครับผมเราเป็นงูทะเลเราไม่ใช่มังกร เดี๋ยวรอบูสต์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปในน้ำกินก่อน ลงไป มีฉลามไหมเมกาโลดอนน่ะ <laughs> นี่เหรียญ กินให้หมดนี่ ว่าไงพวกปลาพวกปลาก็ไม่เหลือนะครับผมนี่ค้างคาว โอ้โหมันกลับกระแสลมไม่ได้นะครับผม ไฟรัชต่อนะครับผม เผาไปเผาไป ไหนว่าไงหมู่บ้านกอบลินเมื่อกี้นะครับผม เผา เอ้ยกอบลินตกลงมาพอดีครับ ไปไหนไปไหนไปไหน จะเข้าบ้านเหรอไม่ทันแล้ว ทำลายสะพานอุ๊ยใครยิงใครยิงเมื่อกี้ใครยิงนี่ไงแกนี่เองนี่ไปไหน กินเรียบร้อย กอบลินอีกตัวหนึ่ง เอ้ยได้ไข่ครับ กินเข้าไปไอ้พวกกอบลินที่โยนระเบิดนี่มันน่ารำคาญมากอ้วโดนระเบิดโอ้โหโอ้โหรีบกินก่อนนะครับรีบกินก่อนโอ้โหระเบิดเมื่อกี้ damage แรงมากนะครับผมมันลูกใหญ่เอ้ย โยนระเบิดใส่เราอีกแล้ว อุ้ยเกือบโดนระเบิดอีกแล้วนะครับนี่ฝูงนกกินเข้าไปก่อนนะครับอะไรก็ตามกินก่อนตอนนี้ บูสทำลายกินก่อนโอ้โหไม่ได้ไม่ได้จะตายแล้วจะตายแล้ว จะตายแล้วนะครับต้องกินก่อนอะไรก็ตามกินไปก่อนตอนนี้กินไปก่อนอะไรก็ได้ ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วนะครับผม เอ้ยพวกกอบลิน โอ้โหโดนระเบิดอีกแล้ว ไหนใครยิงเมื่อกี้ โอ้ยโดนระเบิดโอเคเลือดเต็มแล้วนะครับผม โอ้โหเกือบตายนะเมื่อกี้ เอ้ยกัดอีกแล้วกัดเหรอสองตัวเลยไหนอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วโอ้โห โอ้ยยิงระเบิดอีกแล้ว นี่ไงเจอแล้วเจอตัวแล้วไอตัวยิงระเบิดอยู่นี่นะครับผมยังไงอัศวินในเกมนี้ไม่มีอยู่จริงอัศวินฆ่ามังกรไม่มีอยู่จริงมีแค่มังกรฆ่าอัศวินเท่านั้น เออเก็บเหรียญไปโอ้โหมันพองตัวครับไอตัวนั้นผมกินไม่ได้นะครับผมเวลามันพองตัว กอบลินวิ่งหนีทำไม ไอพวกนี้แหละที่โยนระเบิดใส่เรา นี่แน่โอ้โหมันเผาทุกอย่างเลยนะครับผมเจ้าไก่ ตัวทำสกอร์เลยนะครับโอ้ย โอ้โหยักษ์ตัวใหญ่มากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งกับตัวนั้นไม่ได้ โอ้โหตัวใหญ่นี่อีกแล้วครับ ผมโดนมาทุกทีเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้สกอร์แสนกว่าๆแล้วนะครับผมไปกันต่อเลยครับ ไฟรัชต่อ เผาโอ้ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับผมเผาตัวใหญ่ไม่ได้ เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โดนตัวใหญ่กัดอีกแล้วนะครับผม เข้าไปผิดที่ผิดทางอีกแล้วไม่เป็นไรนะครับผมสกอร์ 200,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมสำหรับมังกรไซส์ S นะครับ โอเค level max แล้วนะครับผม มังกรโทนี่ปลดล็อกแล้วนะครับผมปลดล็อกเจ้ามังกรโทนี่แล้วโอเค ปลดล็อกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้มาเจอกับ Hungry Dragon part หน้านะครับผมสำหรับ Hungry Dragon part นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ